มีคนเคยถามไว้ เดี๋ยวจะไปหาคำตอบให้ จะฝังอยู่ใน footing นี่จะซ่อนอยู่ด้านใน เดี๋ยวไปหาคำตอบ เดี๋ยวมาหาคำตอบ ทำไมถึงหงายถึงคว่ำ ตะกร้อ footing เดี๋ยวให้อธิบาย นี่ เนี่ยอธิบายตรงนี้กัน ที่แบบใช้โทรศัพท์วางอ่ะกับเนี้ยนะว่าที่มันตั้งอยู่อ่ะทำไมถึงต้องหงายนะ
ไม่
ที่ตะกร้อมันอ่ะที่บางคนไปลงเขาบอกว่าทำไม ถึงหงายบางคนก็ทำไมถึงคว่ำอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าหงายก็เป็นตัวอาคารไง
ว่า footing
ถ้าหงายก็เป็นบ้านเป็นตัวอาคาร บ้าน อาคารแต่ถ้าเป็นในกรณีโรงงานที่เสาสูง
อือฮึ
ที่มีโมเมนต์เยอะๆเสาเกิดโมเมนต์เยอะๆมันก็ต้องสวม ก็ต้องคว่ำเพื่อจะสวมไอ้ หัวเสาเข็ม
อืม
อืม
ที่มันจะตั้งซ้อนกันอยู่ใช่ไหม
ไหนครับ
ไอ้ตะกร้อเนี่ยใช่ไหมจะซ้อนอยู่บนหัวเสาเข็มใช่ไหม
คุม
อ๋อคุมอยู่
อมลงไปในเสาเข็ม
อ๋อ
ครับ
ถ้าเป็นบ้านก็หงายได้
บ้านก็หงายได้ตามปกติไม่เป็นไร
เพราะมันจะมีโครง หลายตัวเสาหลายตัว
ใช่ครับแต่ในกรณีของโรงงานเนี่ยที่มันเป็นเสาแผงเดียวทั้งแผงเนี่ย
อ๋อที่เป็นแผง
เออแล้วเสาโรงงานมันสูงโมเมนต์มันเยอะ
ครับ
มันก็ต้องอมหัวเสาเข็ม
อ๋อใช้คว่ำเมา
ครับคว่ำเพื่อจะสวม
อือฮึ
ในกรณีบางดีไซน์ของ footing บางดีไซน์ก็ บางคนก็ดีไซน์ทั้งคว่ำ และก็หงาย สวนกันก็มี
อ๋อหมายถึงทำสองอันสองอย่างเลยเป็นสี่เหลี่ยมเลยเหรอ
ใช่ ใช่ก็คือเป็นคว่ำกับหงายสวนกัน อย่างนี้
อ๋อเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ขึ้นมาเลยอ๋อ
ใช่ ใช่คว่ำกับหงายสวนกันก็คือเหล็กล่างสวนขึ้นบนเหล็กบนสวนลงล่างอย่างนี้ก็มี
อือฮึ อ๋อ
ข้างล่างก็สวมหัวเสาเข็ม ข้างบนก็เท
แล้ว
footing แล้วก็มี dowel
แต่ความแข็งแรงความใหญ่
แล้วมี dowel แล้วแต่งานดีไซน์ครับ
งบ อืม
แต่ถ้าหลักๆแล้วโรงงานนะมันก็ต้องคุมหัวเสาเข็ม
อือฮึ
เพราะโมไอเสาอ่ะมันโมเมนต์มันเยอะ
อืม
ครับ
โอเคขอบคุณครับ